สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นก็คือกวางแดงนั่นเองเดี๋ยวผมจะขี่มันให้ดู นี่นะครับเป็นของเล่นสมัยเด็กผมเลยเดี๋ยวไปเราจะไปโอ้ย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 มันเด้งดึงมากโอ้ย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  โอ้ยนี่เจ้ากวาง ไปกันเลย อุ้ยตกตกตก โอ้ยเจ็บ จ้าจ้าจ้า จ้า เราขี่กลับกันกว่านะทุกคน ปืดปืดแล้วกลับยังไงกันล่ะเดี๋ยว โอเคโอ้โอ้ โอเค กลับได้ละโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มขี่กันใหม่ โอ้ยตกตกตก โอ้ย ดีมากโอ้เอ๊ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ย เอาโอเคไปเอ้ยเจ้า เฮ้ย โอ้ยตกตก โอ้ย ขอพักก่อนทุกคน พักก่อน นี่มีเขาด้วย ตกเจ็บ ไปกันได้แหละ จ้ะ โอ้ยตกตกตก โอ้โอ้โอ้ตกมาทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ